โครงการ CU Gateway สู่สังคมไทย โดยสำนักงานจัดการระบบเทคโนโลยีสารสนเทศ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย มุ่งทำหน้าที่นำเสนอผลงานทางวิชาการ การวิจัยพัฒนา และการประดิษฐ์คิดค้นนวัตกรรมของคณาจารย์ และนิสิตจุฬาลงกรณ์มาจัดทำเป็นสื่ออิเล็กทรอนิกส์ เผยแพร่ผ่านเครือข่ายอินเทอร์เน็ต เพื่อให้ความรู้ความสามารถเข้าถึงชุมชน ได้โดยไม่จำกัดพื้นที่ ตามประเด็นยุทธศาสตร์ของมหาวิทยาลัย ในด้านความสามารถในการเข้าถึงชุมชน เสริมสร้างพลังและสนับสนุนชุมชน ในการแก้ไขปัญหาเพื่อการพัฒนาที่ยั่งยืน จากปีที่ผ่านมา โครงการ CU Gateway คัดเลือกเนื้อหาและผู้เชี่ยวชาญ ร่วมผลิตสื่อใน 2 รูปแบบคือ 1. สื่อแบบแอนิเมชันใช้ตัวการ์ตูนดำเนินเรื่อง เพื่อให้ผู้ชมศึกษาและเข้าใจเนื้อหา กระบวนการตลอดจนสถานการณ์ต่างๆ ได้ 2. สื่อแบบวิดีทัศน์ ถ่ายทอดความรู้ผ่านการสัมภาษณ์อาจารย์ นักวิจัย ซึ่งมีประสบการณ์และมีความเชี่ยวชาญเฉพาะสาขา ซึ่งจะช่วยตอบคำถาม และชี้ให้เห็นถึงแนวทางในการนำความรู้ไปใช้ได้จริง อันเป็นประโยชน์ต่อการพัฒนาคุณภาพชีวิตของคนไทย และในปี 2555 นี้ ทางโครงการ CU Gateway ได้พัฒนาแหล่งการเรียนรู้ของนักเรียนนิสิตนักศึกษา โดยการจัดทำสื่ออิเล็กทรอนิกส์ให้มีความน่าสนใจมากกว่าเดิม โดยการเพิ่มความเข้มข้นของเนื้อหา และรูปแบบในการนำเสนอเช่น สื่อวิดีทัศน์ มีการเพิ่มเนื้อหา การสาธิต จากอาจารย์ผู้เชี่ยวชาญ เพื่อให้เข้าใจง่ายยิ่งขึ้น ในช่วงท้ายของรายการ ก็มีการนำเสนอเคล็ดลับ และเกร็ดความรู้เพิ่มเติมทำให้น่าสนใจ ซึ่งคุณผู้ชมนำไปปรับใช้ให้เกิดประโยชน์ได้ยิ่งขึ้น ทางโครงการ CU Gateway สู่สังคมไทย มุ่งหวังที่จะเป็นอีกหนึ่งพลังขับเคลื่อนสังคมไทย สู่สังคมอุดมปัญญา สมดังเจตนารมณ์ที่ว่า จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย จะเป็นที่พึ่งพาให้แก่สังคมและประเทศชาติ ในฐานะเสาหลักของแผ่นดิน